เปิดเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ พ.ศ. 2564 ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สายข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังเตรียมจะนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ เพื่อคัดกรองคนจนไม่จริงออกไป รอบใหม่ที่จะเปิดให้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 14.5 ล้านรายจำเป็นต้องมาลงทะเบียนใหม่ด้วย รายเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ด้วย สำหรับเงื่อนไขผู้ที่จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1. เป็นคนไทย 2. มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. ว่างงานหรือมีรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี 4. ไม่มีทรัพย์สินการเงินเกิน 100,000 บาท เช่น เงินฝากในทางธนาคารเป็นต้น 5. มีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาเป็นพิเศษ 6. มีบัตรเครดิตจะถูกนำมาพิจารณา 7. ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาตรวจสอบในการคัดกรองผู้สมัคร ส่วนการคิดรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนจะยึดตามทะเบียนบ้าน เช่น ท่านอาศัยอยู่ในทะเบียนบ้าน 4 คน คนที่ 1 มีรายได้ต่อปี 400,000 บาท คนที่ 2 มีรายได้ต่อปี 300,000 บาท คนที่ 3 ไม่มีรายได้ คนที่ 4 มีรายได้ต่อปี 35,000 บาท เมื่อนำรายได้ต่อปีของคนในครอบครัวมารวมกัน แล้วเฉลี่ยรายได้จะได้เท่ากับ 735,000 นำไปหาร 4 เท่ากับว่ารายได้เฉลี่ยของคนในครอบครัวอยู่ที่ 183,750 บาท นั่นก็คือครอบครัวของท่านมีรายได้เฉลี่ยเกินเงื่อนไขที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ยืนยันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ว่าจะยังคงสิทธิ์เดิมไว้และพร้อมปรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม อาจจะเพิ่มสวัสดิการอื่นๆเข้ามาด้วย นับว่าเป็นข่าวดี หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบมาแจ้งให้ทราบโดยเร็ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ